วันนี้เราจะพาไปดูพรานเสกยามกับดัก เลาะหนองนาโคกเบิ่งดู ยามเหี่ยวไปบักหลายหลัง บ่ถืก มาถึงหมายกับดัก สิมีโตบ่ อุ้ย เย็นก็เย็น โอ้ย หนูขี้ หลังแรกก็หนูขี้เลยเสก ขาดครึ่งวง หนูขี้ ถุงยาง ถืกบ่ กับหายวะ หนูหยัง อย่าบอกนะว่าหนูท้องขาว บ่ถืกซ้ำ หนูขี้นะ ข้างหลังนี่ก็ ในทางเที่ยวมันห้อมน้อยๆ หนึ่งเว้ย น่าจะเป็นหนูน้อยแหล้ว รุ่นหลังนี้เด้อ อุ้ย หลังนี้ยังดิ้นอยู่เสก บ่แม่น เอาหลังนี้ก็ลั่นเสก บ่ถืกว่ะ โอ้ บ่ถืกคือกัน หนูน้อยอาละวาด หนูใหญ่เขาเอาไปกินแล้วเนี่ย นี่ <coughs> สามหลัง สามหลังลั่นเบิดทุกหลัง ถืกหนูท้องขาว เออ ถืกหนูขี้ตัวเดียว ได้ เป็นไห้โพด หายแล้ววะ ท้องขาว ถืกปะ บ่ถืกอีกแล้ว เอ้า อิหยังคือบ่ถืกวะ ลั่นสี่หลัง ลั่นสี่หลัง สุร่อนบ่ถืก น่าจะว่าเข้าหั้นกินหน่อยเดียว หนูน้อยนี่ ตาย อิหยังวะ
มันได้ใส่อยู่อะ
บ่
ไปเลยนะ
อุ้ย <laughs> ลั่นสี่หลังยังบ่ได้หนูจักโต ลั่นทุกหลัง หนูขาว <laughs> มาแล้วแต้มแรก
โอ้ ย่างไกล
แต้มแรกหนูขาว
ย่างไกลครับ
เอาหาหลังหาก็เห็นโต ลั่นมาเบิดคู่หลัง แต่น่าจะมีแต่หนูขาวหลายๆ อยู่นี่
ย่างไกลครับ ลอยขนาด
มันเบิ่งทางหน้าก่อน ข้างหน้าบ่มีหนู เอ้า มันลากเข้าไปในตัวนะ เออ ขาด เห็นแต่หาง หนูขาวที่บ่นะ เอาหางมาเบิ่งดู โอ้ ลั่นทุกหลัง หางขาด โอ้ ลูกหนูพุกนี่นะ โอ้ หนูท้องขาวติ หางคล้ายๆ กัน ลั่นทุกหลัง บ่ถืก แม่นแท้บ่กอง พี้เด้ พี้ ใส่พี้ โอ้ย หลงบ่อน หลงขาวหั่นละ เบิ่ง ใส่ละบ่วง หึ แห้วเสียบใส่วะ บ่เสก เออ เสียบใส่วะ ดีๆๆ โอ้ย หนูพุกอันนี้เสก <laughs> บ่วง ดีๆๆ อย่าฟ้าว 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 มันสิขาด เอา เอา จับ จับ ไว้ ไว้ ไว้
เอาละ
<laughs> มาแล้ว แห้วบ่วงทำงานละเสกเอ้ย
จะใส่ใส่
นี่ตัว <laughs> นี่นางนะ
เออเนาะ หวานจะใส่นี่เนาะ จะได้ จะว่าสิใส่อยู่นี่เนาะ
มา เอา หยุด เอา บุป่าใส่ บ่ได้บุนี่
หนู
ไป เสียงหนู ได้เสียงนกอยู่นี่ ใส่กับ
โอ้ มาเล่นไม้ดูจ้างหรือเปล่า
มันฮอยมันขวดอยู่ เรียบร้อยบ่ โอ้ย ลั่นบ่ถืกแล้วแม่นบ่ ตาย
อันนี้เพราะว่าอันนี้มันลากกลับเข้ามาดี
หนูน้อยอีกแล้ว ถามดู มีหนูมาอยู่ซะบ่ เสียอีกแล้ว มีหนูอีกละ
โอ้ ลูกหนู นี่
หนูหยัง
นี่นะ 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 เฮ้ย คุณชี้เลยเว้ย
โอ้ มีแนวกิน
ตากะออก
เอ้า หนูห่าคือเป็นจังซี่ เดี๋ยว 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 มันกลับหายวะหลังนี้ก็ได้ เรียบร้อยสิ เรียบร้อย หนูขาวเนี่ย ออกมา บ่มัดเชือกแล้วก็ดีเนาะ ยามยาก ตัวใหญ่อยู่วะ
โ
อ้โห ขาด หนูกัดไว้แล้วนะนะ ท้องขาว
ดึงค่อยกะค่ะ
ถุงยางใหม่นี่นะ ทางมือนี่นะ นี่ๆ ลั่นบ่
โอ้ เรียบร้อย หนูออกเลือกเลย
เออ หนูท้องขาวอีกละ
เออ คือหนูตรงกี้นี่เลย
บ่
เออ มันลากไปไกลๆ
หนูท้องขาว แต่ว่าโตเมื่อกี้นี่ขาวคักขนาดนั้น ปานสิเป็นหนูเผือกเว้ย
ขายบ่อีก
โอ้โห ท้องขาวโตใหญ่ หำแบ่งอย่างดี โอ้โห
บ่เคยหำ
เออ โอ้โห
ยังบ่ได้ เขาจะต่อ
บ่ใช่ อันนี้บ่ได้ใส่ หมายมาเทื่อแรกนี่แหละ ก็มันสิเป็นที่ คนก็บ่ค่อยมาก้านอยู่ มีอยู่หนู หากหนูบ่ใหญ่ อยู่นี่แหละ
โอ้โห
โอ้ หนูท้องขาวตัวบักใหญ่ <laughs> อ้าเด้อ หำแบ่งอีกวะ
เออ
อ้าเด้อ
ได้แต่รุ่นนี้เด้อ
ผ่านไปแล้ว มันมีแต่หนูท้องขาว แถวนี้แหละ อันนี้ถุงยาง เพราะว่ามันมีแต่ฮอยน้อยๆ อันห้อมน้อยๆ ก็สิว่ามีแต่หนูท้องขาว
ลั่น ลั่น ลั่น
เชื่อ หนูหยังล่ะบัดนี้
หนูขาว
ท้องขาวอีกแล้ว
หนูพุกนี่
โอ้ย เอามือจับเอาท้อน หนูขาวหั่นล่ะ เถิง นั่นแหละ บ่เถิง
เอ้า โอ้ ตัวหมูนั่น
ตะ เฮ้ย หนูพุกวะ
โอ้ คุณหนูรอดตัวเขาได้เมื่อกี้เลย
ว้า เออ หนูท้องขาวห่า เป็นที่สองตัวละ
โอ้ ตัวใหญ่ด้วยล่ะ
เออ ก็คือหนูพุกเนาะ
เออ อันนี้นั่งกลับเลย ที่ไตเนี่ย
เออ หลังสุดท้าย <coughs> ไปนับมากลับกัน ผลงาน ประมาณได้เก้าตัว ได้หนูพุกถืกบ่วงซิ่งหลังหนึ่ง ตัวหนึ่ง ใส่ไปรุ่นไปรุ่น บ่เอฟปานใด แต่ว่าหนูอันนี้มันหนูห่าหยังล่ะนี่ คันว่าหนูพุกก็ผัดท้องคือว่าบักขาวๆ ตัวนี้คือกัน ตัวนี้แม่นสิแม่นบ่จอนฟอนก็แม่นเหงียนกินมุ่นเบิดด่าง ว่าผีกระสือกินด่างมันบ่สิ คือว่ากินแต่ก้นกับตา นี่จอนฟอนละกิน บ่หมาน กลับก็เสียหลังหนึ่ง ซอกกันก็บ่เห็น หลงบ่อนใส่บ่จัก